เช็คดวงด่วนในหนึ่งนาที วันนี้คนเกิด เจ็ด วันต้องเจออะไรบ้าง ไปดูกันเลย วันอาทิตย์ สุขภาพต้องมาก่อน พักผ่อนให้พอ ทานของมีประโยชน์ วันจันทร์ งานหนัก รับผิดชอบหลายอย่างพร้อมกัน จัดการเวลาให้ดี วันอังคาร การงานต้องเด็ดขาด ระวังปัญหาจากลูกน้อง อย่าใช้อารมณ์ วันพุธ ระวังปัญหาซ่อนเร้น และเตรียมรับมือรายจ่ายก้อนใหญ่ วันพฤหัสบดี ถึงเวลาพักผ่อน ลดความเครียดด่วนๆ หาเวลาผ่อนคลายบ้าง วันศุกร์ เหมาะกับการอยู่เงียบๆ ทบทวนตัวเอง แล้วจะกลับมามีพลังเต็มร้อย วันเสาร์ สุขภาพมีสัญญาณเตือน โดยเฉพาะเรื่องเลือดลม แต่การเงินมีเกณฑ์ได้โชคลาภ อยากดูคำทำนายแบบละเอียดเต็มๆ คลิกที่คลิปยาวของเราได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ